กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องต้มซ่าพากินโชว์มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูตำสามสหายนะ เมื่อวานที่ผมกล้องแบตมันหมดและทีนี้ กล้องมันไม่บันทึกคลิปที่ผมถ่ายไว้ปกติตอนที่ผมซื้อมาใหม่ๆมันบันทึกนะหลังๆมาไม่บันทึกผมก็งงเลยตอนที่แบตหมดอะเวลาผมชำเลืองด้านข้างอะไม่ใช่อะไรหรอกดูแบตพลาดเลยเมื่อวานกราบขอโทษพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับวันนี้จะเป็นตำสามสหายแล้วกันนะมีหนวดปลาหมึกแล้วก็กุ้งสดแล้วก็หอยแครงตัวเป้งๆเลยหอยแครง เมื่อวานสี่สหายนะเมื่อวานมีแซลมอน วันนี้ไม่มีแซลมอนหมดตังค์แล้วเมื่อวาน เล่นชุดใหญ่คลิปไม่ได้ด้วย ฝากกดติดตามแฟนเพจให้ต้อมซ่าด้วยครับ จะกินน้ำพริกอ่องก่อนรองท้องเพราะว่ารสจัดมากก้อย พริกอ่องเจ้าเหนือ ลำขนาด ตัวใหญ่มากหอยแครง รสจัดไม่ต้องพูดถึงพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมโทนดอง เพิ่งเลิกงานมาหิวๆเลยวันนี้ ฝนตกไปปล่อยๆช่วงเย็น รสจัดไม่จัด กุ้งโดนมะนาวจนสีออกเหลืองเลย หนวดหมึกกระดองกรุบๆดีจัง ขอโทษครับ น้ำปลาหมึกแตก ก้อยลาวสามสหาย โอ้โห พริกชี้ฟ้าซอย ฉุนขึ้นจมูกเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลาย วันนี้ได้ใบมาด้วยไก่จอง ทุกทีจะมีแต่ดอก สุดยอด ฟิน หอยตัวเป้งๆเลย ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง หอย กุ้ง จัด2ตัวไปเลย เผ็ดเริ่มมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง ประกาศจ้อน ขม อำลำ หอยแครงตัวใหญ่ๆ เวลาเราต้มสุก ออกเหนียวนะ ถ้าจะให้ดีก็นะ ลวกแบบ มีเลือดหน่อยๆ หวาน น้ำพริกอ่องสุดยอด สองตัวไปเลยพ่อแม่พี่น้อง กุ้งสด โดนมะนาวกัดสีฟิตเลย สุดยอด โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้อร่อยมากก็เมนูก้อยลาวสามสหายนะโอ้โหสุดยอดมากครับเป็นเมนูแก้ตัวเมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิปครับผมก็ต้องซื้อของมาอีกรอบนึงจัดให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมคลิปนี้ต้มซ่าแพงโชว์ต้องขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบพายุเข้าแล้วก็ กำลังจะเปลี่ยนฤดูนะจากฝนเป็นหนาวก็รักษาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องต้มซ่าพากินโชว์ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม